มาครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปกินแซ่บๆนะครับผมที่ช่องทางเพจ Facebook TIP KHAO YAI นะครับ YouTube หรือว่าจะเป็น TikTok TIP KHAO YAI นะครับยังไงก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก่อนอื่นก็ฝากกดถูกใจและกดติดตามทั้งสามช่องทางกันด้วยนะครับ <laughs> มาทุกคนเมนูวันนี้ก็มาถึงแล้วครับ นี่ทุกคนเมนูอยู่ตรงหน้าเราเรียบร้อย เป็นเมนูที่แบบว่านะ <laughs> ต้องจัด นี่นี่อันนี้ผมซื้อมานะครับ แต่ยังไม่บอกราคานะ ว่าเท่าไหร่ให้ทุกคนแบบว่าไปทายกันดูนะครับ อ่าดู นี่ทุกคนเมนูหมูกรอบนะครับนี่ ทุกคนว่าชิ้นนี้เท่าไหร่นะครับ คิดกันดูเดี๋ยวผมจะบอกช่วงท้ายคลิปแล้วกัน <laughs> นี่นี่ประมาณนี้ทุกคนว่าเท่าไหร่ครับ อืมมาเมื่อความกันแล้วนะครับ เตรียมกับข้าวกับปลาของกินแซ่บมานั่งกิน ไปพร้อมๆกันนะครับ เมนูวันนี้ หมูกรอบทอดนะครับ ซื่อๆนี่แหละ <laughs> อันนี้ผมเพิ่งแบบว่าซื้อมาแบบว่าอยู่แถวตลาดใกล้ๆนี่แหละครับ บอกเลยว่าราคาแบบอาหาเลยนะ <laughs> นี่เขาให้นี่มาด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยประมาณนี้นะครับ แม่ทุกคนว่าเท่าไหร่นะครับ ลองทายกันดู อื้อหือน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดจริง มาดูชิ้นกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาชิ้นนี้เลย นี่ นี่ นี่ครับผม กรอบไหม เดี๋ยวลองกินดูก่อนนะครับ มาใส่ก่อนเลย อืมอืมเต็มคำ หนังถามว่ากรอบไหม กรอบ กรอบอยู่ครับ แต่ผมซื้อมาได้สักพักแล้วมันก็จะแบบว่าลดความกรอบไปนิดนึงนะทุกคน ขอลองชิ้นที่สอง เป็นส่วนนี้แล้วกัน เอาส่วนเหมือนกันนี่แหละ นี่ครับผม อืมโหน่ากินเหมือนกันนะ นี่ชิ้นเป้งๆ อย่างนี้เลย <laughs> จิ้มครับซีฟู้ด เอาแบบฉ่ำๆเลยนะครับ นี่ มาทุกคนแซ่บๆอืมอร่อยมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดคือโคตรดีอืมอร่อยนะ อร่อยทุกคน จิ้มซีฟู้ดแบบดีมากครับ เดี๋ยวมาลองชิ้นนี้นะครับ นี่ชิ้นนี้บอกเลยว่ากรอบๆนะครับทุกคน นี่ น้ำจิ้มคือเด็ดมากบอกจริง โอ้ เอาจริงนะ มันก็อร่อยคุ้มราคาอยู่นะผมว่า อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะพิจารณานะครับ เดี๋ยวจะบอกนะว่าราคาเท่าไหร่นะครับ <laughs> นี่ มา อืม สุด อืม ต้องต่อครับผม อืม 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 ถามว่าตัวหมูกรอบอร่อยไหมครับ อร่อยทุกคน ผมว่ามันก็ไม่ต่างขนาดนั้นกับ เจ้าอื่นๆนะครับ ที่เป็นแบบว่ากะเพราหมูกรอบอะไรแบบเนี้ย แต่ที่ต่างเลย ชิ้นใหญ่ๆ เต็มๆ นี่ มันกรอบ เอ้ย หนังกรอบๆนะครับ จิ้มซีฟู้ดแบบนี้ ผมว่าจิ้มกับซีฟู้ดนี่แหละ เข้าสุดละ อืม มา ทุกคนมาครับ โห น่ากิน อืม เต็มคำ หมดแล้ว <laughs> มาครับก่อนจะกินชิ้นสุดท้ายนะ ผมจะเฉลยราคานะครับ ที่ทุกคนเห็นทั้งหมด ตรงนี้นะทุกคน ราคา หนึ่งร้อยบาทครับ ร้อยหนึ่งอะ ร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทครับ <laughs> ใครจะว่า ถูกก็ถูกนะ ใครจะว่าแพงก็แพง ใครจะว่าพอดีก็พอดีนะครับ มันก็แล้วแต่ คนด้วยนะครับผมว่าจะมองยังไง แต่สำหรับผมเรื่องรสชาติอร่อยคุ้มราคาอยู่นะ อืม แต่บางคนก็จะบอกว่ามันแพงไปหรือเปล่าได้แค่ได้ประมาณนี้เอง ห้าหกชิ้น แต่ถ้าพูดถึงเรื่องรสชาตินะครับ ก็เอาจริงอร่อย อร่อยจริง นี่ใส่เข้าไปครับผม จิ้มจิ้ม อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดคือเด็ดจริง อืม ขอซด อืม เด็ด เมื่อไหร่ครับ <laughs> อย่างที่ว่าทุกคนใครจะมองว่าถูกก็ถูกแพงก็แพง หรือหรือว่าราคาพอดีก็แล้วแต่คนนะครับ จะมองนะ สำหรับผมก็ ไม่ขอคอมเมนต์แล้วกัน แต่ก็จะบอกว่ารสชาตินะครับ มาคอมเมนต์เรื่องเรื่องรสชาติแล้วกัน อร่อย น้ำจิ้มอร่อยครับผม หมูกรอบก็อร่อย นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ กินแซ่บๆกับหมูกรอบจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม คุณผู้ชมท่านใดชื่นชอบนะครับผมก็ฝากกดถูกใจและกดติดตามทั้งเพจ Facebook นะครับ TIP KHAO YAI แล้วก็ YouTube แล้วก็ TikTok TIP KHAO YAI ทั้งสามช่องทางเลยนะครับผม คลิปต่อไปจะมากินอะไรกันอีกนะครับ ของแซ่บๆก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกันไว้ด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไป